มาดูกันชัดๆว่ารอบต่ำ มันออกแรงหรือเปล่า รอบต่ำมันจะเป็นวอดๆหน่อยนะ เนี่ยชัดๆเลยไม่ออก ก๊อกลูกค้าเปลี่ยนมานะครับ ส่วนกองกับสายเนี่ยผมเปลี่ยนใหม่เพราะของเดิมมันแข็ง เนี่ยไม่ออกเห็นป่ะ รอบต่ำไม่ออกต้องบิดเยอะๆ บิดรอบสูงถึงจะมาอันนี้เวลาขี่รอบต่ำ ก็มีปัญหาขี่รอบต่ำแบบคนขี่ช้าๆน้ำมันมันไม่พอ หัวคันเร่งมันก็วอดๆ ขี่รอบสูงไม่เป็นไรแต่ว่าขี่รอบต่ำจะมีปัญหา เพราะว่าอะไรเพราะว่าตัวเนี้ย ไม่แรงนะครับไม่พุ่งเห็นป่ะ ก็เดี๋ยวแก้ไขกันต่อไป กดไลค์กดติดตามกด ให้กำลังใจกันคอมเมนต์มา